ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไอลาดาที่นางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช2553คุณจุจพรน์หอมบุญยาศักดิ์หรือน้องกิฟให้ความไว้วางใจในการดูลแลผิภัณฑ์อีกหนึ่งความภาคภูมิใจจากไอิราแพลเน็ต ไอละดาผลิตภัณฑ์ปรนิบัติผิวหน้าอย่างครบวงจรที่มีส่วนผสมของสารสกัดอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติพลิกฟื้นคืนชีวิตชีวาให้กับผิวคุณด้วยผลิตภัณฑ์ชุดดูแลความงาม Miracle Chemical Cleansing Gel ด้วยสารสกัดจากโรสอีโอหรือกุหลาบพันปีซึ่งมีคุณสมบัติดูดซับสารเคมีจากเครื่องสำอางที่ตกค้างอยู่บนใบหน้า ให้หลุดลอยออกไปได้อย่างง่ายดายช่วยให้ผิวตึงกระชับรูขุมขนกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนแม้ได้ใช้เพียงครั้งแรกน้าเกลี้ยงเก่าและเบามากใช้ได้กับทุกสภาพผิวแม้ผิวที่แพ้ง่าย H2O Hydra Cleansing Mousse มูสล้างหน้าสูตรอ่อนละมุนเหมาะกับทุกสภาพผิว โดยเฉพาะผิวที่แพ้ง่ายด้วยนวัตกรรมทำความสะอาดที่กระจัดความมันส่วนเกินและสิ่งตกค้างบนใบหน้ามีฤทธิ์ฆ่าเชือ้อแบคทีเรียอ่อนๆจึงช่วยลดการเกิดสิวได้ต่อต้านสารอนุมูลอิสระที่สกัดจากผลเบอร์รี่ให้รูขุมขนค่อยๆตื้นขึ้นทำให้ผิวเรียบเนียนดูใสเป,เปล่งปลั่ง H2O คริสตัลเคลียเซรัมเซรัมสูตรเข้มข้นผสานสารสกัดที่ได้จากผลคิเจเลียจากประเทศในโซนแอฟริกาช่วยกระตุ้นผิวให้เรียบเนียนเต่งตึงต่อต้านอนุมูลอิสระผลิตภัณฑ์คริสตัลเคลีย H2O เซรัมช่วยปกป้องการทำลายผิวจากรังสี UV และด้วยคอลลาเจนโมเลกุลขนาดเล็กจะช่วยซ่อมแซมคอลลาเจนในเซลล์ผิว และเส้นใยอีลาสตินให้มีความแข็งแรงมากขึ้น Water Hydrating Balance ด้วยคุณค่าของน้ำแร่ที่สกัดจากชั้นหินแกรนิตอุดมไปด้วยแร่ธาตุเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าที่แห้งกร้านฟื้นฟูสภาพผิวให้สดใสอย่างเป็นธรรมชาติด้วยสารสกัดจากสเต็มเซลล์ของแอปเปิลเขียวน้ำมันมากอกบริสุทธิ์ ช่วยชะลอความเสื่อมของผิววิตามินอ e, ีช่วยให้หน้ากระจ่างใส H2O y Oximax ผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์สารเคมีตกค้างบนใบหน้านวัตกรรมในการทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกด้วยสารสกัดจากวายขาวคุณสมบัติในการดูดซับสารเคมีที่ค้างขาจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดออก ปรับสภาพผิวหน้าให้ขาวใสเพียงหลังจากล้างหน้าทาเจลให้ทั่วผิวหน้าเนื้อเจลจะกลายสภาพเป็นอนูฟองนุ่มแอร์ปิบ,บช่วยเติมออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าสู่ชั้นผิวทำให้ผิวเกิดการยืดหยุ่นทิ้งไว้5-7นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด Miracle Treatment t นวัตกรรมใหม่ในการดูแลผิวหน้าด้วยไฟโต ESC เทคโนโลยีกับการบูสต์อัพผิวหน้าให้ดูขาวกระจ่างใสเพียงข้ามคืนยกกระชับผิวหน้าให้เต่งตึงชะลอการถูกทำลายของคอลลาเจนทังยับยั้งเมสส็ดสีอันเป็นสาเหตุของการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำรอยแผลสิวฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงสุดชื่นเปลง่งปลัง่ง ในทันทีที่คุณได้สัมผัสออร่าซันสกรีนนวัตกรรมใหม่ล่าสุดด้วยคุณสมบัติพ,พิเศษปกป้องผิวจากแสงแดดได้สูงขึ้นถึง SPF 50 PA บวกบวกบวกเนื้อ<ส>ครีมบางเบาซึมซาบเร็วสวยใสยได้ในหนึ่งขั้นตอนทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไอลดา